วันนี้วันเกณฑ์ทหารวันแรกของอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษครับนี่ทหารโคงเพครับนี่หนีทหารเลยอายุ50กว่าแล้วครับเลย ยังไม่ได้เกณฑ์ทหารทุกคนเลย ไอ้บอกตำรวจมาจับเอานะครับว่าซัสดีมาจับไปเป็นทหารเนี่ย เรามากินแต่เราหมดนี่ โอ้คักคักคัก ทหารโขง
ครับบรรยากาศการ พูดกินแล้วก็ทอดกินวันนี้ครับมีแค่ส้มตำ เดี๋ยวเราต้องไปหาอะไรมาเพิ่มครับ ตำบักหุ่งนี่ดีนะครับบ้านเฮาจำน้ำปลาแดก หาตอดกินในหมู่บ้านไปแล้วครับบ่มีงานบุญเลย มื้อแรงก็ได้ตูดกินอยู่ ในหมู่บ้านครับนี่เหลือหุงข้าวนะครับ หุงฟืนครับ นี่ครับเขาน่าจะมีตำบักหุ่งเป็นหลักครับ กำลังไปหาหลักบักหุ่งเฮิมอยู่ครับ หาน้ำไห้นะให้เข้าบ้านหลาย หุงเฮิม
เพิ่มนี่
แต่คือว่าเขาลง
โอ้ยน้ำเดือดก่อน
โอ้ยไปหาตามเดือดใส่พร้อมกัน เรามาเอาลูกที่มันทำหามไปกินนะ ปอกว่าบกฮุงครับ จะเกียรเมียดครับเมียดปอกบกฮุงตามมีดับเกิด โดยสร้างกล้วย
เออ
ฮุงเฮิมดีป่ะ
เพิ่มหมูยางคักเลย
เออมันแสบแล้วบกฮุงเฮิมนะ
เพิ่มนี่เกือบทุกไหมนะ
มันเฮิมหรือมันลวกแดด ยามันฮ้อนแดดเด้หมากไหม้ยังโลนเบิด หาไก่มาต้มดิล่ะบัดนี้
เออ
เดี๋ยวซับมันจังแซ่บ เออว่ากินสามัคคีครับกินตามมีตามเกิดเมื่อมีก็ไปเส้นเพิ่น
ว่า
เส้นมา30 บาทครับโครงไก่ในหมู่บ้าน นี่ครับต้มกินซดน้ำกับตำบักหุ่งครับ เราก็จะได้การนะครับเดี๋ยวจะอ่อนไฟลง หน่อยหนึ่งมันจะเสร็จได้การครับ จัดบักหุ่งครับ ฝีมือครับฝีมือ
เป็นมะละกอหามนะครับภาษาอีสาน เรียกว่ามะกอเฮิม ก็กินกับต้มโครงไก่ครับผม ซี่โครงไก่วาสนามีแค่นี้ครับยอดมนุษย์ซี่โครงไก่30 บาทครับเซ็นไว้ก่อนครับโน่นสิ้นเดือนก็จ่ายครับหลังสงกรานต์ แม่ค้าน้ำตาไหล
หม้อที่ต้มไก่มา นะครับปลาหม้อแล้วกระทะ ต้มไก่กระทะ หอมหอมครับเดี๋ยวจะชิมให้เบิ่ง แซ่บแน่ แซ่บคักแซ่บแน่ ปลาแดกของแท้ แซ่บวันนี้ก็ร้านอาหารแล้วครับผม สุดจัด แซ่บคักแซ่บแน่อีกแล้ว โอ้ย โอ้ยแซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งครับ ต้มไก่ ต้มดูไก่ครับผัก โอ้ยสุดจัดสุดจัด มาพี่น้องถึงเวลากินอาหารแล้ว มื้อนี้กินซ้ำนี่นะครับมื้อหน้าจะไปตูดกินหม่องใหม่ครับ มีงานบุญมื้อใดเราจะไปตูดกิน เอาหลายๆละ เอา นั่งเซินเซินเซินก็ยืนกินปั้นลูกชิ้นยืนกินเดี๋ยวนี้ เฮ้ยนั่งอยู่เอ้ย หบบายเอ้ยบ่หบบายบ่ บายเลยสิบาย
โอ้ยมีแต่ดอกหญ้า
เออกินเขากับดอกยาอะไรจักเสีย เอาไว้ได้ล่างเหรอ <laughs> ต้องไปห่างมัน เอาเอ๊ะเอ๊ะครับครับ ทีมงานเถาเอ็นอ่อน ทีมงานตูดกินครับ